ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่นงวดนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด เจาะ สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า และ เจ็ด เก้า ชุดสี่ตัว สอง เจ็ด แปด เก้า ตัวกัน แปด ห้า และ สี่ แปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ